คุณหนูลงไปล้างตัวในแม่น้ำให้สะอาดเตรียมตัวไปพบปะผู้ใหญ่เพื่อหาคู่แต่งงานในเมืองแต่ระหว่างทางกลับพบจักรพรรดิที่เมาแล้ว ซึ่งบังคับทำให้เธอถูกปล่อยเสน่ห์ตลอดทั้งคืน หลังจากนั้นผู้หญิงกลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเธอถูกรังควานในวังจึงสวมเสื้อผ้าแล้วออกจากพระราชวังทันที แต่ไม่คาดคิดว่าหลังคืนนั้นเธอท้องโดยไม่ตั้งใจ และให้กำเนิดฝาแฝดชายหญิงแก่จักรพรรดิ เธอคิดว่าตัวเองจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับจักรพรรดิอีก จนกระทั่งอีกเจ็ดปีต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่เด็กสองคนขายถุงเล็กๆริมถนน พวกเขากลับพบกับบิดาคือจักรพรรดิของตนเอง
ฝ่าบาท ฝ่าบาททอดพระเนตรเห็นสิ่งใดหรือ
รุ่ยหลี่นางตายไปแล้ว ข้าจะเห็นนางได้ยังไง คงเพราะตาฝาดแน่ๆจี้อัน เดินทางครั้งนี้เราไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ ให้คนที่เหลือกลับไปก่อน
พะยะค่ะ
หมอหลีโปรดท่านช่วยท่านแม่ข้าหน่อย คุณตาหมอขอร้องลาช่วยท่านแม่ของข้าหน่อย
ท่านแม่ของเจ้าเป็นโรคเรื้อน หากอยากรักษาให้หาย อย่างน้อยต้องใช้เงินห้าตำลึง พวกเจ้ามีไหม
อย่าไปนะ คุณตาหมอ เรามีเงินแค่นี้จริงๆ ขอเจ้าช่วยรักษาแม่ให้ก่อน ข้ากับน้องยินดีเป็นผู้รับใช้ของท่าน เพื่อทดแทนบุญคุณท่าน
เฮ้ย ไม่มีเงินจะรักษาโรคได้ยังไงกัน ไปหาที่เงียบๆให้แม่เจ้าพักผ่อนเอง จะอยู่หรือตายก็แล้วแต่โชคชะตา อย่าเอาเรื่องสวยๆมาป่วนร้านข้าเลย เป็นแค่ผู้หญิงตาบอดหายดีแล้วจะมีประโยชน์อะไร
หมอหลีขอร้องละ
หมอหลีขอร้องละเปิดประตูหน่อย
ขอเปิดประตูหน่อย ขอเปิดประตูหน่อยนะ
ซีเอ๋อ รุ่ยเอ๋อ
ท่านแม่
ต้องโทษแม่ไม่ดี แม่มันไร้ประโยชน์ทำให้พวกเจ้าต้องลำบาก ต้องใช้ชีวิตยากจนกับแม่
ซีเอ๋อไม่ลำบากเลย ขอแค่ท่านแม่แข็งแรงซีเอ๋อยอมทำทุกอย่าง
ท่านแม่ไม่ต้องห่วงนะ ข้ากับน้องต้องหาวิธีให้ได้เพื่อรักษาท่านแม่ให้หายด
เด็กี ดีของแม่ แม่ปักถุงหอมไว้ พวกเจ้านำไปขายก่อน พอได้เงินแล้ว ก็จะได้กินอิ่มกันสักที
ท่านแม่รุ่ยเอ๋อรู้แล้วว่าจะทำยังไงต่อ
ลูกรักของแม่
ขายถุงหอมจ้า
ขายถุงหอมจ้า อันละเหรียญเดียวขายถุง
ถุงหอมจ้า
ไม่เอาไม่เอา
หอมจ้า
อันละเหรียญเดียว
ขายถุงหอมแล้วนะ
ขายถุงหอมจ้า คุณชาย ซื้อถุงหอมเถอะ
ถุงหอมรูปนกคู่
อาหลิงถุงหอมนี้ให้เจ้านะ
นี่ปักลายอะไรไว้เหรอ
นกหยวนหยางไงนกหยวนหยางเป็นนกที่รักกันที่สุดในโลก หวังว่าความรักของเราจะเหมือนกับนกหยวนหยางอยู่ด้วยกันได้นานๆไม่พรากจากกันตลอดชีวิต
คุณชายเรามีถุงหอมอยู่แล้วพวกเจ้าไปหาคนอื่นเถอะ
ช้าก่อน ถุงหอมพวกนี้ข้าเอาหมดเลย
พวกนี้คงพอแล้วนะเอ๊ะ
พอแล้วพอแล้วขอบคุณคุณชายขอรับ
ฝ่า คุณชายถ้ามีถุงหอมอยู่แล้วไม่ใช่หรือเหตุใดยังซื้อถุงหอมเยอะอีก
อายุอย่างน้อย คงต้องพบเจอกับเรื่องลำบากมาไม่น้อยเลยแน่ๆอีกอย่างถุงหอมนี้
ถุงหอมมันยังไงเหรอ
ชาวบ้านมักปักนกหยวนหยางเป็นหลักรั่วหลีนั้นตายไปแล้วถุงหอมนี่ไม่มีทางเป็นนางปักแน่ๆไม่เป็นไรหรอก
ถุงหอมนี่เป็นของท่านแล้วเก็บไว้ดีๆนะ
เก็บไว้ดีๆนะ
ขอบคุณขอบคุณคุณชายมากขอรับขอบคุณคุณชายมาก
ขอบคุณขอบคุณคุณชายมากเจ้าค่ะ
ไปเถอะ
ขอรับ
ขอบคุณมากเจ้าค่ะขอบคุณคุณชายมากเจ้าค่ะ
ขอบคุณคุณชายมากขอรับ
คุณชายปิ่นหยก ท่านพี่ท่านแม่เคยบอกว่าห้ามเอาขาคนอื่น
แต่ท่านแม่ป่วยหนักมากถ้าเอาปิ่นหยกนี่ไปจำนำแลกเงินได้ก็จะรักษาท่านแม่แล้วพอท่านแม่หายดีแล้วข้าจะหาเงินไปไถ่ปิ่นหยกคืนมาแล้วค่อยคืนเขา ไป เท่าแก ปิ่นหยกชิ้นนี้จะจำนำได้เท่าไหร่
เป็นหยกนี่เจ้าไปเอามาจากที่ใด
รีบบอกพอจะได้เท่าไหร่
ไอ้ขอทานน้อยๆอย่างเจ้าจะไม่เป็นหยกนี่ได้ยังไงกันถ้าวันนี้เจ้าพูดไม่ชัดเจนว่าเอามาจากไหนกันงั้นก็อย่าคิดจะจำนำได้
นี่เป็นของที่ท่านแม่ให้ข้า
คุณชายท่านเดาถูกเลยปิ่นหยกนี่อยู่ในมือของนางเด็กนี่จริงๆ
ปิ่นหยกนี่คือที่แม่เจ้าให้ไว้หรือ
ข้าข้า
ฮ่าฮ่าข้าก็รู้ว่าเจ้าโกหกนะ คุณชาย หรือว่าขอทานเด็กผู้นี้เป็นคนขโมยของของท่าน
ปิ่นหยกนี่เป็นของชิ้นเดียวที่คนที่ข้ารักทิ้งเอาไว้ก่อนที่ข้ายังไม่โมโห เอาปิ่นหยกมาให้ข้าซะ
ข้าไม่ได้ขโมยนี่เป็นของที่ข้าเก็บมา
ถ้าเป็นของเก็บทำไมไม่คืนเจ้าของล่ะกลับเก็บไว้ให้ตัวเองตนมันต่างอะไรจากการขโมยล่ะ
ข้าไม่ได้ขโมย
เจ้าเด็กนี่ ดูเหมือนจะมีไหวพริบแต่เรื่องแค่นี้ยังไม่เข้าใจอีกหรือ หรือว่า ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนมาก่อน
ท่านแม่ของข้าแน่นอนสั่งสอนแล้ว ข้าก็รู้ดีอยู่
ในเมื่อรู้ ก็รีบคืนมา
คืนไม่ได้
เฮ้ย ไอเด็กขอทานเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเมื่อครู่คุณชายข้าเห็นใจพวกเจ้าอยู่ถึงใจอ่อนซื้อถุงหอมของพวกเจ้าไม่นึกเลยว่าดันเป็นไอเด็กเนรคุณ
ข้าให้โอกาสเจ้าอีกรอบ เอาปิ่นหยกคืนมาซะ
นี่คือความหวังเดียวที่จะช่วยท่านแม่ได้
เอ๊ะ จับมันไว้
หยุดนะ
ท่านพี่
เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าเป็นคนเอาปิ่นหยกไปเอง ไม่เกี่ยวกับเจ้า เจ้ารีบไปเถอะ
คุณชายข้าขอร้องท่านปลดปล่อยพี่ข้าไปด้วยปิ่นของท่านข้าเป็นคนเก็บไว้ท่านพี่ของข้าไม่ได้ขโมยนะ
ยังกล้าแก้ตัวอีกหรือท่านแม่เจ้าไม่ได้สั่งสอนงั้นวันนี้ข้าจะเป็นคนสั่งสอนพวกเจ้าเอง
ปล่อยน้องของข้านะ น้อง ปล่อยน้องข้านะ
คุณชายระวัง
อืม
ดาบเล่มนี้ ดาบเล่มนี้เจ้าเก็บไว้ดีๆ หากเจ้าพบเจออันตรายใช้มันปกป้องตนเองซะ ดาบสั้นที่ข้าเคยให้รั่วหลีทำไมถึงไม่อยู่ในมือเขาหรือว่า ดาบเล่มนี้เจ้าเอามาจากไหน
ท่านแม่ ข้าเจอดาบสั้นเล่มหนึ่งอยู่ใต้หมอน
นี่เป็นของคนสำคัญมอบให้แม่ ลูกเก็บไว้ดีๆนะ
อืม
ข้าขอถามอีกรอบดาบเล่มนี้ใครให้เจ้ามา
ข้า ข้า
อ้าคุณชายคุณชายท่านเข้าใจผิดแล้วดาบสั้นเล่มนี้เป็นของร้านเรา <laughs> เป็นเขาแน่ต้องเป็นเด็กขอทานนี่แอบขโมยดาบไปตอนข้าเผลอ
เฮ้ย เฮ้ย
ดาบของเจ้าหรือ
<laughs> ใช่คุณชายท่านอาจไม่ทราบนะร้านข้าเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่ร้อยปีของในวังหลวงก็ผ่านมือมาทั้งนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงดาบสั้นนี่เองอะ
ไม่ใช่นะดาบนี่เป็นของของท่านแม่ค่ะ
ไอเด็กขอทานเอ้ยเจ้าดูให้ชัดเจนนะดาบสั้นนี่ฝังไว้ด้วยทับทิมแดงเลือดนก
เฮ้ย
ล้ำค่าเกินกว่าจะประเมินได้ท่านแม่ของเจ้าจะมีของล้ำค่าแบบนี้ได้ยังไงกันอายุแค่นี้ปากก็มุสาไม่หยุดพอโตแล้วยังไม่รู้น่าจะก่อกรรมทำเข็นอะไรอีก
ดาบสั้นนี้เป็นคนสำคัญมอบให้ท่านแม่ของข้า ข้าไม่ได้โกหก
คุณชายเขาว่านะเด็กขอทานสองคนนี่มักเคยทำผิดอยู่แล้วในวันเดียวโดนจับตั้งสองรอบยังปากแข็งไม่ยอมรับผิด
ปล่อยข้านะ
หรือว่ามีคนเคยไปบริเวณที่รั่วหลีเสียชีวิตแล้วแล้วเอาไปขายให้ร้านรับจำนำ ดาบเล่มนี้ข้าขอไว้
โอ้ยขอบคุณคุณชายมากดาบสั้นนี่เป็นของท่านแล้ว
ดาบเล่มนั้นเป็นของข้าพวกเจ้าคืนให้ข้า
<laughs> อืม
ยังไม่สำนึกผิดอีก อายุแค่นี้มือไม่สะอาดซะละตีมันให้มือมันจำเอาไว้ให้ดี
อย่าตีท่านพี่ของข้าอย่าตีท่านพี่ของข้าอย่าตีท่านพี่ของข้านะ คุณชายข้าขอร้องล่ะอย่าตีท่านพี่ของข้าท่านพี่กับข้าก็เพื่อหาเงินไปรักษาท่านแม่
อย่าเด็กบ้า เพื่อลบล้างความผิดนางกลับโกหกว่าท่านแม่เองเป็นป่วยหรือเนี่ย
ข้าไม่ได้โกหกนะหมอบอกว่าท่านแม่เป็นโรคเรื้อนถ้าอยากรักษาให้หายก็ต้องใช้เงินห้าตำลึง
น้องไม่ต้องเป็นห่วงข้านะเจ้ากลับไปดูแลท่านแม่
คุณชายข้าขอร้องท่านเราปล่อยปล่อยพวกเราไปเราไม่ได้ขโมยปิ่นของท่านจริงๆ
พระนางของเฮา ข้าขอร้องท่านเถิดเพคะขอท่านเรียกหมอหลวงมารักษาองค์รัชทายาทเถิด องค์รัชทายาททรงไอเป็นเลือดหนักมาก
ทำไมตอนข้ามองนาง ทำให้ข้านึกถึงรั่วหลี ปล่อยพวกเขาไป ทิ้งปิ่นไว้
ขอบคุณคุณชายเจ้าค่ะขอบคุณคุณชายเจ้าค่ะ ท่านพี่เราเคยปิ่นหยกให้พวกเขาเถอะ
เจ้าเอาปิ่นหยกไปแล้วเจ้าก็ต้องคืนดาบให้ข้าด้วยนั่นเป็นของของท่านแม่ข้า
แม่เจ้าหรืองั้นไปบ้านเจ้าด้วยกันเลยดีไหมจะได้ให้ท่านแม่เล่าเล่าให้ฟังว่าดาบเล่มนี้นางเอามายังไง
ข้าข้าไม่เอาแล้วน้องเราไปกัน
ดาบเล่มนี้นะไม่ใช่ของเขาจริงๆด้วย
ท่านพี่ทำไมไม่เอาล่ะนั่นเป็นของของท่านแม่นะ
ถ้าท่านแม่รู้เรื่องที่ข้าขโมยดาบไปท่านไม่ต้องผิดหวังแน่ไว้วันหลังข้ามีเงินแล้วค่อยหาช่างมาทำดาบใหม่
ลั่วหลีหากเจ้ายังมีชีวิตอยู่ลูกของพวกเราคงโตประมาณนี้แล้วนะ มู่หวินเจ้าตามไปดูหน่อย
ขอรับ
ท่านแม่
ท่านแม่ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ท่านแม่ท่านอาเจียนเลือดออกมาเยอะขนาดนี้ท่านแม่ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
เซียเอ๋อรุ่ยเอ๋อ ทำไมพวกเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้ถุงหอมขายได้ดีไหมลูก
แม่จ๋าเราไม่ได้เงินเพียงพอมารักษาท่านแม่
ต้องโทษข้าเอง
ไม่เป็นไร
แม่นางเจียง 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 <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะนางหนูของเจ้าข้าก็เบื่อจะมานะแม่นางเจียง <laughs> แม่นางเจียง <laughs> แม่นางเจียงค่าเช่าน่ะเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
พี่ซุน ช่วงนี้ร่างกายข้าไม่ค่อยดีไม่มีเงินจริงๆโปรดให้ข้าอีกสองสามวันเถอะนะ
<laughs> ไม่มีเงินเหรอ <laughs> ไม่เป็นไร งั้นก็ให้นางหนูนี่ไปกับข้าใช้ตัวนางแทนค่าเช่าละกัน
อย่าหวังเลย
ไม่ได้เด็ดขาดเสียเออไปกับเจ้าไม่ได้ข้าขอร้องท่านข้าจะรีบหาเงินมาให้เร็วที่สุดขอเวลาอีกสักวันเถิด
เอ๊ะท่านแม่ท่านแม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ยอมเหรอ งั้นก็รีบเก็บของใส่หัวไปซะอย่ามาตายหาในบ้านของข้าสวยจริงๆ
เราไปกันเถอะ
ท่านแม่
รีบใส่หัวไปเฮ้ยไอ้ตาบอด เฮ้ย เร็ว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 เก็บของของแกให้ใส่หัวไปซะ
ข้าจะไปกับเจ้า ข้าจะไปกับเจ้า พี่ขอร้องนะช่วยรักษาท่านแม่ของข้า
โอ้ยโอ้ยเด็กดีจังเลยได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไป
เสีย เจ้าห้ามไปกับเขานะเสีย ข้าขอร้องเธอขอร้องปล่อยนางไป
ปล่อยมือซะหรือไม่ก็จ่ายค่าเช่าใจเด็กบ้า
ปล่อยน้องของข้า
เสีย เสียไปกับเขาไม่ได้เสีย
แกบ้านหลังนี้ข้าซื้อแล้ว ต่อไปหากกล้ามารังแกพวกเขาอีกข้าไม่ปล่อยแกไว้นะ ใส่หัวไป ได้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  รับเงินพวกนี้ไว้แล้วพาท่านแม่เจ้าไปรักษาโรค
คุณชายท่านช่วยเราไว้แล้วเราซาบซึ้งใจอย่างที่สุดเงินนี้เรารับไม่ได้
ข้าทำตามคำสั่งของคุณชายข้าให้ข้ามาช่วยเหลือเจ้าถ้าเจ้าไม่รับข้าก็กลับไปรายงานไม่ได้
คุณชายหรือ
คือคุณชายที่ซื้อถุงหอมของเรา
ทำไมคุณชายของเจ้าถึงช่วยเราล่ะ
พวกเจ้าก็รับไปเถอะจะถามทำไมอะไรอีกล่ะเงินพวกนี้ถือว่ามอบให้คุณชายของข้าก็ไม่หวังตอบแทนอะไร
เรารับของโดยไม่รู้ที่มาไม่ได้ถ้าเจ้าไม่ยอมบอกว่าคุณชายของเจ้าชื่ออะไรเงินพวกนี้เรารับไม่ได้จริงๆ
ท่านพี่ขอบอกเราเถอะ
ท่านพี่กระซิบบอกเราเถอะ ถ้าข้ามีเงินแล้วข้าจะเอาเงินไปคืนให้เขา
คุณชายของข้าเป็นคุณชายของข้าเป็น
ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่
เอาเงินพวกนี้ไปรักษาท่านแม่เจ้าเถอะ
ท่านพี่
น้อง เจ้าอยู่ที่นี่ดูแลท่านแม่ให้ดีนะ ข้าจะไปหาหมอลี
รุ่ยเอ๋อ
หมอลี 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 หมอล
คุณชายพักีผ่อนสักครู่เถอะข้าออกไปดูหน่อย
หมอล
ใครี
หมอลี ไปกับข้า รีบไปช่วยท่านแม่นะ
เจ้าอีกแล้วเหรอข้าบอกแล้วไงการรักษาต้องใช้เงิน ไม่มีเงินถึงท่านแม่เจ้าจะตายก็เป็นโชคชะตาของนาง
ข้ามีเงิน
พอแล้วเจ้ามีเงินแค่นั้นไม่รู้สึกอายหรือไงไปไปไปให้พ้น
หมอลี ข้ามีเงินจริงๆเออเออ
ใส่หัวไปโอ้ย ข้าไม่มีเวลามาเสียกับเจ้าอย่ามาขัดขวางการค้าขายของข้าอีก
ขอโทษ ขอโทษจริงๆ
ตาบอดหรือไง
หมอลี ข้ามีเงินจริงๆ นี่ไงเอาไป ซวยจริงๆเลย
จริงๆ
พอออกจากบ้านก็เจอยาจก ไปกันเถอะไปกันเถอะ ไปที่ร้านเซียงหวินเก๋อ เดี๋ยวไปสายแล้ว ปิ่นของข้าจะขายหมดแล้ว
ไม่ได้ถ้าไปร้านเสียงวินเกอร์เมื่อคืนที่ข้าเล่นพนันแพ้จะเป็นปังหู้จินไม่ได้แล้ว <laughs> ได้ได้
เป็นอะไรไปเหรอ
ข้าจะไปเอาหีบยามาไปรักษาท่านแม่เจ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เอามาให้ข้า
ฮะ นี่คือเงินของข้า
ปล่อยนะ ว่าแล้วเฉียวถุงเงินของข้าหายไปไหนกันที่แท้ก็เจ้าเด็กขอทานนี่ขโมยไปอะไรนะ นี่เงินเจ้าขโมยมาเหรือ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ นี่เป็นคุณชายท่านหนึ่งมอบให้ข้า ใครมันจะตาบอดถึงให้เงินขอทานตัวกระจ้อยล่ะ เมื่อครู่แกชนสามีข้าล้มไป และถุงเงินของเขาก็หายไป ต้องเป็นฝีมือแกแน่ๆ
ใช่เลย เงินนี่มันหนักอยู่นะพอซื้อข้าวให้บ้านแกได้ทั้งปีก่อนจะโกหกแกน่าจะชั่งใจอยู่ก่อนว่าว่าแกสมควรหรือเปล่าดีนะเจ้าเงินที่ขโมยมาไปรักษาโรคให้ท่านแม่เจ้าแกนี่มันใจกล้าจริงๆรีบไสหัวไปซะอย่าให้ข้าเจอหน้าแกอีก
เอาคืนมานะ หมอหลีข้าไม่ได้ขโมยเงินเขาจริงๆในเมื่อเจ้าบอกว่าเงินพวกนี้เป็นคนอื่นให้งั้นแกก็บอกมาสิว่าคนนั้นชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เออใช่แล้วถ้าแกพูดลักษณะเขาได้ข้าก็จะรู้ว่าเขาเป็นใคร
ฝ่าบาทหมอตอนนี้ดูท่าคงมาดูแลเราไม่ได้แล้ว
ไปกันเถอะ
พะยะค่ะ
ทำไมพูดไม่ออกใช่ไหม
ข้าไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แค่รู้ว่าเขาหน้าตาดีมาก เสื้อผ้ายังมีดิ้นทอง ดูแค่แวบเดียวก็รู้ว่าเป็นคุณชายตระกูลรวย
<laughs> หน้าตาดีเหรอแล้วยังจะเป็นคุณชายอีกนอกจากข้าแล้วเมืองชินโจก็ไม่มีคนอื่นแล้วนะ <laughs> ดีนะ แกโกหกจริงๆด้วย
ข้าข้าไม่ได้โกหก เงินพวกนั้นเป็นคุณชายมอบให้จริงๆ เจ้าขอทานผู้นี้ สมควรโดนจับตัวส่งไปท่านอำเภอลงโทษให้เข็ดซะบ้าง
ใช่ ถ้ามีอะไรก็ไปแก้ตัวต่อหน้าท่านอำเภอเถอะ ไป
ปล่อยข้านะ
ไป ไป
ปล่อยข้า
ไป
ปล่อยข้านะ
ไป
ปล่อยข้า
ไป กล้าขโมยเงินเหรอ
ปล่อยข้านะ
ไป ไป
ปล่อยข้านะ ปล่อยข้า ไป ไปหาท่านอำเภอ
ทำไมเด็กคนนี้รู้สึกคุ้นตาจัง
ต้องขออภัยจริงๆที่ทำให้คุณชายรอนานข้าจะไปจัดยาให้ท่านเดี๋ยวนี้
อ๋อแค่แผลเล็กน้อยนะรักษาง่ายๆก็พอละ
อ่ะเชิญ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 ด้านใน
ท่านแม่แย่แล้ว
ซีเอ๋อ เกิดอะไรขึ้น
ท่านพี่ถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินถูกปรับไปที่ว่าการแล้ว
ว่าไงนะ
ท่านแม่จะทำไงดี
นายอำเภอจิงโชชอบทรมานเพื่อให้รับสารภาพด้วยเอ๋ออยู่ในมือพวกเขาเกรงว่า ซีเอ๋อพยุงแม่ลงจากเตียง
ท่านแม่
ซีเอ๋อผ้าคลุมหน้าของแม่
คุณชายในอำเภอของซิงโจวพอทราบว่าท่านเสด็จมาก็สั่งให้คนจัดพื้นที่พักไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว
เสียเอ๋อ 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 เสียเอ๋อ
เอ๊ะ
ระวัง
คุณชาย
ขอโทษด้วยคุณชาย ข้ามองไม่เห็นเลยเดินชนท่านเข้า หวังว่าคุณชายจะให้อภัยข้า
เสียงนี่มัน
อาหลิง
ช้าหน่อย
<laughs> อาหลิง รีบปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้เลย ข้าจะเวียนหัวแล้วนะ
ท่านแม่ ท่าน
เสียเอ๋อ
ท่านแม่ซีเอ๋อไปเก็บผ้าเช็ดหน้า ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้โกรธเจ้านะ ไปจ้ะ เรารีบไปหาพี่กัน
นั่นไม่ใช่สาวน้อยที่ขายถุงหอมเหรอ เห็นทางที่นางไป เหมือนว่า เป็นที่ว่าการ
ไปเถอะ ไปที่ว่าการ
ผู้ที่อยู่ในศาลนี้มีความผิดสิ่งใด
กราบเรียนท่านหลิว ขอทานน้อยผู้นี้ไม่เพียงแต่ขโมยถุงเงินของข้าไปแถมยังไม่ยอมรับอีก
ไม่ได้ขโมย
ขอท่านหลิวลงโทษเขาให้หนักด้วย
ข้าไม่ได้ขโมยเงิน นั่นเป็นเงินของข้าเอง
ท่าน วันนี้ฝ่าบาทเสด็จมาชิงโจวแล้ว เราต้องรีบปิดคดีนี้ให้จบไว
โอ้ ในแผ่นดินชิงโจวของข้ายังบังอาจทำเรื่องลักเล็กขโมยน้อย ทหารตีมันให้หนักเลย
ข้าไม่ได้ขโมยเงิน ข้าโดนใส่ร้ายจริงๆ
ถึงขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วใครๆก็อ้างว่าตัวเองโดนใส่ร้ายทั้งนั้น จะเป็นใส่ร้ายหรือไม่ เดี๋ยวพอเคี่ยนเสร็จก็รู้เอง
แต่เท้าเจ้าค่ะเตะไม่ได้นะ เขาไร้ความผิดจริงๆเจ้าค่ะ
ท่านแม่
ไร้ความผิดจริงๆรุ่ยเอ๋อแม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่นี่นะ
ท่านแม่ แม่ของไอเด็กขอทานนี่ ไม่คิดเลยจะเป็นคนตาบอด
ๆ ใต้เท้าขอรับท่านเห็นชัดแล้วนะ บ้านนี้มีแต่คนตาบอดกับเด็กๆ จะมีเงินเยอะขนาดนี้ได้ยังไง แน่นอนว่าต้องขโมยถุงเงินข้าไปแน่
แต่เท้าเจ้าค่ะรุ่ยเอ๋อเป็นเด็กดีมาตั้งแต่เล็ก ไม่มีทางขโมยเงินเด็ดขาด เงินนี่เป็นคุณชายท่านหนึ่งสงสารเราสามคนแม่ลูก ก็เลยสั่งคนมามอบให้ โปรดท่านพิจารณาและตรวจสอบให้กระจ่าง
เจ้าบอกว่าเงินนั่นเป็นคนอื่นมอบให้ แล้วเจ้ามีหลักฐานหรือไม่
ๆ ใต้เท้า นางโกหกแน่ใครจะมอบเงินให้กับคนตาบอดกันเล่า
ถ้าเจ้าไปหาคนที่มอบเงินเจ้าได้ข้าก็จะเชื่อในสิ่งที่เจ้าพูด
ข้าข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
ชะ เป็นใครก็ไม่รู้ ยังกล้าโกหกหน้าตาเฉยว่าเงินนั่นเป็นเขามอบให้
ไม่มีหลักฐานจะให้ข้าเชื่อเจ้าได้เช่นไร จับตัวไว้ ใช้โทษทรมานทันที
อย่านะใต้เท้า
ท่านแม่
เราโดนใส่ร้ายจริงๆใต้เท้า
ท่านแม่ ท่านแม่
โดนใส่ร้ายจริงๆใต้เท้า
ปล่อยท่านแม่ของข้าปล่อยท่านแม่ของข้า
พวกเราโดนใส่ร้ายจริงๆ
ขอร้องละ
หยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอ
ฝ่า
เขาก็คือคุณชายที่มอบเงิน
นี่
คุณชายเจ้าคะขอช่วยพวกเราอธิบายกับใต้เท้าว่าท่านเป็นคนมอบเงิน
เงินหรือ
แม่ลูกสามผู้นี้ถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินแต่พวกเขายืนยันว่าเงินพวกนั้นมีคนมอบให้ท่านเคยมอบเงินให้ใครหรือเปล่า
คุณชายถึงข้าตาบอดแต่ข้าได้ยินชัดเจนว่าเงินนั่นเป็นคุณชายมอบให้จริงๆ คุณชายเจตนาดีแต่ตอนนี้ รุ่ยเอ๋อกลับถูกใส่ร้ายว่าขโมยเงิน ขอคุณชายพูดความจริงเพื่อให้เขาพ้นผิดด้วยเถิด
ข้าคาดหวังสิ่งใดกันรั่วหลีตายไปแล้วนางก็แค่มีเสียงที่คล้ายกันเท่านั้น ข้าไม่เคยมอบเงินให้ผู้ใดมาก่อนเหตุใดเจ้าถึงโกหกเช่นนี้เลย
<laughs> เห็นไหมล่ะ คุณชายเขาปฏิเสธกับปากแล้ว พวกเจ้ายังจะแก้ตัวยังไงอีก <laughs>
เจ้าเพอเจ้อเงินนั่นจะเป็นคนส่งมาให้จริงๆ ทำไมถึงไม่ยอมรับกันล่ะ
บังอาจจะรู้ไหมว่าใครอยู่ตรงหน้าเจ้า
เรื่องที่ข้าไม่เคยทำจะให้ข้ายอมรับอะไร
เราไม่เคยมีปัญหากับท่าน แล้วทำไมท่านต้องทำร้ายเราด้วย
น่าขันจริงๆข้าเพียงแค่พูดความจริงเท่านั้นกลับถูกเจ้ากล่าวหาว่าทำร้ายคนอื่นมีแม่ที่ไร้เหตุผลเช่นเจ้าไม่แปลกใจที่ลูกชายจะกระทำผิดใหญ่
ห้ามด่าลูกของข้า
เจ้า
ท่านหลิว ทั้งพยานและหลักฐานก็มีแล้ว คดีนี้เกรงว่าไม่จำเป็นต้องสอบต่อเลย
เห็นว่าเจ้ายังเด็กขอแค่เจ้ายอมรับผิดข้าก็จะลดโทษให้เบา
ข้าไม่ผิด ข้าไม่ยอมรับ
ใต้เท้ารุ่ยเอ๋อเขาบริสุทธิ์จริงๆนะ
เขาบริสุทธิ์หรือไม่เจ้าน่าจะรู้ดีที่สุดทหารลงโทษมัน
อย่านะใต้เท้าเขาถูกใส่ร้ายจริงๆนะใต้เท้า ใต้เท้า ใต้เท้า
ลงโทษซะ ลูกทำผิดก็คือความผิดของแม่ ถ้ากลัวก็รีบสารภาพซะ ก็ไม่ต้องทรมานแล้วนะ
รุ่ยเอ๋อไม่ได้ขโมยเงิน เราถูกใส่ร้าย ถ้าวันนี้ข้ายอมรับความผิดที่ไม่ได้ทำ ต่อไปรุ่ยเอ๋อจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร
แรงกว่านี้
ท่านแม่ ปล่อยท่านแม่ของข้า ข้าไม่ได้ขโม เงินนะ ปล่อยท่านแม่ของข้าข้าถูกใส่ร้ายจริงๆท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่
ดูสิ กังหันลมนั่นหมุนแล้วนะ
รอเดี๋ยว
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย